คุณภาพดีและราคาจับต้องได้
ใช่ครับ
ทีนี้ผมขอเข้าที่คุณภาพดีก่อน คุณภาพดีของ one on นี่เริ่มที่อะไรครับ
ตัวนี้นะครับเป็นตัวชื่อว่ารุ่น Pro หนึ่งพันหนึ่ง
ครับ
นะครับ จุดเด่นของรุ่น Pro หนึ่งพันหนึ่ง ก็คือกำลังขยาย กำลังขยายของรุ่นนี้เนี่ยมีมากถึง หก เท่า
อืม
พูดง่ายว่าพอกำลังขยายมันมากนะครับ ก็ทำให้เวลาที่เราส่องกล้องเนี่ยเราสามารถเห็นธงได้ใกล้นะครับ แล้วก็จับธงได้ง่าย
อ่า
พูดง่ายนะครับ พอกำลังขยายมันใหญ่เวลาที่เราส่องกล้องดูเนี่ยธงมันก็จะใหญ่ตาม
อ่า
เราก็จะสามารถล็อกธงยิงธงได้ง่ายนั่นเอง
บางคนที่สงสัยนะครับว่าทำไมกำลังขยายมากถึงทำให้ส่องได้ไกลขึ้น ถึงทำให้จับระยะที่ธงได้ง่ายขึ้น ผมจะขออธิบายง่ายๆนะครับ นั่นก็คือยิ่งกำลังขยายมากจะทำให้วัตถุที่เราเห็นผ่านเลนส์มีขนาดใหญ่ขึ้น เมื่อวัตถุมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็ย่อมนำ target point หรือจุดเล็งตรงกลางนะครับ ไปจับที่ธงได้ง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งเรายืนอยู่ที่ระยะไกลจากธง ถ้ากำลังขยายเราน้อย วัตถุที่เรามองเห็นผ่าน viewfinder ของกล้อง จะเล็กจนทำให้เราบังคับมือให้นำ target point ไปจับที่ธงไม่ได้ เพราะมือของเราจะมีอาการสั่นตามธรรมชาติของมนุษย์ แต่ถ้ากล้องของเรานะครับกำลังขยายมาก เราจะเห็นวัตถุใกล้ขึ้น ต่อให้มือมีอาการสั่น ก็ยังสามารถจับระยะธงได้อยู่
นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้เนี่ยรุ่น Pro หนึ่งพันหนึ่งนะครับ ระยะหรือระยะทั้งหมดที่สามารถวัดได้เนี่ยมีสูงถึงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย
ครับผม
หลานะครับ แล้วก็ระยะที่จะหวังผลยิงธงเลยเนี่ยหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า range to flags เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ
อ่า
สี่ร้อย หลา
สี่ร้อยหลา
ใช่ค่อนข้างไกลมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายว่าครอบคลุมระยะที่ท่านจะตีพาสาม พาสี่ พาห้า แน่นอนนะครับ แล้วก็มีระบบในการล็อกเป้านะครับที่ชื่อว่า Pin Locker Pin Locker เนี่ยเป็นระบบที่สำคัญมากๆนะครับจะทำให้นักกอล์ฟสามารถล็อกธงหรือว่าเป้าหมายได้ง่าย
ครับผม
คือถ้าเราส่องกล้องของ one on เนี่ยนะครับสมมติเราส่องที่ธงเนี่ยถ้าไม่มีระบบ Pin Seeker เนี่ยมันจะจับธงยาก แต่พอมีระบบ Pin Seeker ปุ๊บเนี่ยครับกล้องเนี่ยจะตัดภาพรบกวนด้านหลังธงออกไปนะครับแล้วก็สามารถจับธงได้ง่ายขึ้น
อ่า
พอจับธงล็อกปุ๊บเนี่ยนะครับในจอก็จะขึ้นเป็นรูปวงกลมรอบธงนะครับทำให้รู้ว่าโอเคกล้องจับธงได้ละ
อืม อ๋อ
ก็สามารถมั่นใจได้เลยว่านี่คือระยะถึงธง คือพูดง่ายๆว่ากล้อง one on เนี่ยจับได้ง่าย อย่างที่บอกกำลังขยายเยอะ
ครับผม
ธงใหญ่ ธงใหญ่ก็จับง่าย จับง่ายเสร็จก็มีระบบ Pin Seeker ล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น
อืม
ปุ๊บแป๊บเดียวรู้เลยว่าระยะเท่าไหร่ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีในส่วนของระบบกันน้ำด้วย water resistant ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของเลนส์ของกล้องเนี่ยก็เป็นระบบการเคลือบแบบ multi coating
เป็นยังไง Multi Coating ครับ
multi coating คือการเคลือบพูดง่ายๆคล้ายๆกระจกแว่นตาเคลือบหลายชั้นทำให้ลดการขีดข่วนนะครับ แล้วก็ภาพที่ได้เนี่ยชัดเจนครับ แล้วก็มองและสบายตา
แน่นอนนะครับผู้ชม ถ้านึกถึง rangefinder คุณนึกถึงอะไร สำหรับนักกอล์ฟอาชีพจะนึกถึงว่าส่องได้ไกลหรือเปล่า ส่องได้ง่ายหรือเปล่า
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ปกป้องพูดมาเนี่ยส่องได้ไกลด้วย และก็ง่ายด้วย เพราะว่ามีกำลังขยายที่เยอะ ส่องได้ไกล ส่องได้แม่น กันน้ำด้วย
ครับ
เลนส์ multi coating ด้วย โอ้โห ผมว่าครบแล้วนะ แล้วนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกไหมฮะ
กล้อง one on ทุกตัวนะครับรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับเพราะฉะนั้นท่านนักกอล์ฟทุกคนมั่นใจได้ว่าคุณภาพดีนะครับถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน
อ่า ครับผม
เจ็ด วันเปลี่ยนให้เลย มั่นใจได้แน่นอนว่าคุณภาพดีจริงเหมือนปรัชญาของเรา